ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดียามค่ำๆ นะพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่า ช่องบ่าวภูไท มื้อนี้กับพี่น้อง หากมาแต่ดำนารับจ้างพี่น้อง ค่ำมืดนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ประมาณเกือบ 7 โมงนะพี่น้อง ทุ่มหนึ่งเนาะ หากะเฮ็ดกินแล้วพี่น้อง ต้มปลาดุก ปลาดุกพันธุ์พี่น้อง จ้ำแจ่ว กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง สดฮ้อนๆ หลังจากมืดขนาดพี่น้องเอ้ย ทุ่งนาแต่ละพี่น้องมันมืดแฮง ต้มปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกพันธุ์ ผักหลายอย่างพี่น้อง มีผักหลายอย่างพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ได้ครับ กินข้าว หิวข้าวแฮง โอ้ ตอนนี้เดี๋ยวอิ่มมาดิ สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลาดุกนาพี่น้อง ปลาดุกพันธุ์มา ปลาดุกนาพี่น้อง เป็นจังได๋ ฮะ หิวข้าวได้นี่ แจ่วเต็มถ้วย มันเกลือมักง่ายเด้อ เป็นไง
สิเป็นได้กินแล้ว
มาพี่น้อง หิวข้าวขนาด
จะคือว่าเปิดแฟลชมันจะเป็นมืดแต่ บอก เปิดแฟลชไหม นั่งนะ
มันมืดพอดี
ตรวจสอบเบิ่งอีกว่า กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลา แซ่บแซ่บ จักแซ่บส่ำใดดอก ฝีมือบ่าวภูไทพี่น้องเอ้ย
ย่ำนี่แล้วเฮ้ย ไฟมันบ่สว่างปานใด
แซ่บอยู่
ไฟมันบ่สว่างปานใด ส่ำนี้ธรรมดาพี่น้อง บ่มืดปานใดดอก มีไฟอยู่ยังมืดก็ยอมแล้วเนาะ กล้องเขาบ่ชัดปานใด
กล้องบ่แจ้ง โทรศัพท์มันบ่ดี
โทรศัพท์สิตายเลย มันเฮิงเนาะ
ค่ะ
ล้วนแล้วเนาะ มันอยากตายแฮงล้วน
แต่ขนาดข้อยฟังเพลงมื้อวาน เปิดกดไปเท่าใดยังมีได้ยินอยู่เพลงอันเก่าน่ะ มันค้างก่อน
มันบ่ต่อเนื่องนะ ฟังบ่ต่อเนื่องนะบ่
เพลงมันบ่ออก
เป็นไง แซ่บ
แซ่บอยู่ ลืมใส่นะเฮ้ย มดส้มเขาก็มีในตู้เย็นนั่น
เอามาใส่เนาะ
แม่มดส้มนั่น
นั่นแหละครับ
ลืมใส่
กินคำนั้นโชค ลูกชายนอนหลับพี่น้อง
นอนแล้วค่ำเลยค่ะ
7 โมงเนาะ ช่วงนี้ไปดำนารับจ้างสองมื้อเลยพี่น้องนะ พอได้บัตรเติมเงิน ค่าบัตรเติมเงิน สายหนึ่งพอเนาะ
สองมื้อพอเลยเด้
300 กว่าบาทพี่น้อง สายหนึ่ง 310 บาทบ่ หมดแล้ว
ทำแบบว่า
สองมื้อก็พอแล้ว
พอใช้ซื้อแล้วกินเบิดไหม งูตัวนั้นยักษ์
อย่ามัน แนวมันเนาะ ถ้ามันกินกับหยัง กินทุกที่ทุกแดน
กินไปเบิด
มันงามมันเลยอ่ะ ใบนี้ก็ยังบ่หมดอยู่ จะเก็บไว้บ่
เก็บไว้ เก็บไว้
เงินกินยังไง
กินก็
อันนี้มันเก่า
ปิ้งไก่ก็ต้มไก่เนี่ย อยู่ผู้เดียวบ่ยากหรอก อยู่กับลูกชายสองคน อยู่ผู้เดียว
ลูกชายยังบ่ทันใหญ่เนาะ บ่เปลืองแนวกินเนาะ มีแต่แนวเผ็ดๆ ไอ้นี่ ผักนี่ก็เผ็ด โหระพาก็เผ็ด ใบมะเขือก็เผ็ด แต่อยากกิน ข้าวก็ฮ้อนหน่อย
อันนี้ดีท้อง ลงท้อง
แม่น
กินก็
ไล่ลมดี
กินก็ ขอผู้หญิงท้อง ผู้เจ้าไปดำนา ไปดำนาก็มาพักกับสิได้ บ่ได้ใส่ฝุ่นอีก
ยามมันนะ กองยังเอิ้นว่า กองข้าวน้อยขาแม่บ่ เดี๋ยวมันขึ้นหน่อยเดียวนะ
ยัดเข้าไปอีกบ่
บอกว่า
ลืมกับพ่อเนาะ
คือใส่บาตรเนี่ย
บ่แม่น มันหลุดมือ ซอยลงมันหลุดมือเลย ถิ่มลงเลย ยุงเลย เนี่ย จับขากันจะปวดด้วยเนาะ
บ่มี
เอ้ย เราบ่กิน
กินข้าวก่อน ยัง ยัง
ห้าอีก
ฝนตกยุงกะหลายพี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อกี้นี่ แซดมาเมื่อกี้นี่ จักไปทางใดเลย
บ่ ป่าหญ้าฮกแถวนี้
มันใกล้ข้าวแน่เนาะ
ทั้งข้าวทั้งหญ้าในสวน สวนก็ใกล้ ยุงก็หลาย
ไปแต่ป่าแล้ว ให้งัวกินเนาะ อันนี้ฮกของเขา แต่เขาหุงมาเด้
เอ้า ยังบ่อิ่มเลย บ่อิ่มบ่
ไม่ บ่ฮู้เลยเนาะ กินเนาะ กินนั่นแหละ จะใส่อันนั้นนะ จังหวะ แม่นบ่ น้ำตาล
ต้มยำ
มันจะหวานโพด
แซ่บเลย
เผ็ด อ๋อ เผ็ดออกมา
บ่แม่น
คือเผ็ด
แจ่วก็เผ็ด ต้มก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อนเนาะพี่น้อง ซดแต่ละบาดโล่งเลย ชื่นใจ
ยังบุบบับบุบบับนี่
ยุงไง อ๋อ ตัวกันแมงวันนี่
ไปแล้ว
แล้วเขาจะเอาลูกชายของเขาอู้ เขาหมก
กินหมดเลย
บ่เบิดดอก ไม่กินเบิด ทำอิ่ม ยุงไงหน่อย ตัวไทยแมงวันเนี่ย
กินสองคนกินยังกะ
กินบ่ได้
กินบ่ค่อยหมดดอก บ่คือหลายคนกิน
กินเบิดเด้อเขา
เอาไว้ก่อน กินพอแล้ว กินน้ำมาเผ็ดนี่
เอามากินเลยเด้อ
บ่ให้เข้าตู้เย็นหน่อย
ฮ่า บ่ได้เอาเข้า
บ่ อ้าย เผ็ดเลย อันนี้คือเผ็ดแล้ว
มันมีแต่แนวเผ็ดผักอะ
ของผู้เสือ โหระพาต้องการ
ผักหูเสือนี่เผ็ดอยู่ แต่หากเย็นได้ เย็นท้องกินเข้าไปแล้ว
โหระพาเพิ่นเผ็ดแฮง ของแก้คันกินของคาวเนาะ แก้ดี
คือกันแล้ว
เห็นเนาะ เห็นบ่อยากให้ฮ้องมาแล้ว ความเผ็ด เดี๋ยวเอาไว้ที่ตู้เย็นเด้อ
บูดบ่
เรื่องบ่บูด เอาใส่น้ำต้มเนี่ย กินมื้อเช้า เสียดาย
เกลือกับพลังงาน
บ่ กินหมดแล้วเขาแล้ว บ่ยาเลย กินน้ำไปอิ่ม คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง ไปแล้ว สำบายดี